รู้ไหมว่าการลดน้ำหนักกับการลีนไขมันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ลองมาดูกันดีๆว่ามันต่างกันยังไง คือถ้าจะลดน้ำหนักเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ แค่ต้องให้ตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยมันลดลงลดลงทุกวัน โดยไม่สนว่ามันจะเป็นไขมันเป็นกล้ามเนื้อเป็นน้ำหรืออะไรก็ตามในร่างกายที่มันหายไป วิธีก็แค่กินให้น้อยลงนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเออนะครับแค่นี้น้ำหนักก็ลงแล้ว แต่บางทีนะครับสิ่งที่เราเสียไปเนี่ยมันอาจจะเป็นกล้ามเนื้อดีๆ ที่เราสร้างมันยากมากๆก็ได้ ส่วนการลีนไขมันนะครับอันนี้เจ๋งกว่าเยอะผมบอกเลย เพราะมันเน้นแต่ลดไขมัน แถมยังพยายามรักษากล้ามเนื้อ หรือสำหรับมือใหม่เนี่ยสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อไปพร้อมๆ กับลดไขมันได้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยมันก็ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องอาหารที่เราต้องกินเน้นโปรตีน กิน carb กินแป้งแบบดีๆ แล้วก็ออกกำลังกายแบบยก weight เออรวมถึงการ cardio อย่างพอดีด้วย ผลลัพธ์ที่ได้คือหุ่นจะดู firm กระชับดูมีมิติมีซิกแพคชัดๆเลยล่ะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยนะครับถ้าแค่อยากให้ตัวเลขบนตาชั่งลดลงก็ไปลดน้ำหนักเอา แต่ถ้าอยากหุ่นสวยกระชับแข็งแรงก็ต้องลีนไขมันนะครับเลือกแบบไหนชอบแบบไหนหรือทำแบบไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ